สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและ FC ทั่วโลก วันนี้นางจะพามานับนาคสมพงษ์คู่นะคะ ว่าเราต้องนับเดือนใส่ด้วย เราถึงจะรู้ว่าเราเกิดเดือนไหน ปีไหนกันแน่ เพราะว่ามันต้องนับเดือนใส่ด้วย เพราะว่าปีเนี่ยไม่ใช่เรานับตามปีวันเดือนปีเกิดเลยทีเดียวนะคะ เราต้องนับตาม ปีของไทย เพราะว่าปีไทยน่ะกว่าจะเคลื่อนย้ายปีอ่ะมันต้องเมษาไปแล้วนะคะ ถึงจะเคลื่อนย้ายเป็นปีใหม่เวลาดูดวง เขาจึงจะนับตามปีของไทยมาตั้งแต่โบราณ เพราะตำรานี้มาแต่โบราณก็คือเมษานะคะ เป็นปีใหม่ไทย มิฉะนั้นนับยังไงมาดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่าน พี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและ FC ทั่วโลก วันนี้นางจะพามาคำนวณนับนาคสมพงษ์คู่นะคะ ให้ถูกต้องว่านับยังไง มันต้องนับเดือนด้วยนะคะ ว่าเดือนเรามาอยู่ในปีจอนั้นจริงไหม อยู่ในปีกุลนั้นจริงไหม เพราะแต่ละคนนะคะ น้อยมากที่จะอยู่ในปีเดียวเต็มๆนะคะเนาะ อ่ะมาดูเลยว่านับยังไงนะคะ ตามนะคะนักกษัตริย์ไทยหรือดูตามตำราโหราศาสตร์นี่คือ สมมุติว่าอย่างดวงของนางเองเกิดนะคะ พวกเราเกิดในปีไหนเนี่ยเขาจะไปแกล้งเกิดปีนั้นเลยนะคะ ตามไม่ได้เกี่ยวกับตามตำรา แต่ถ้าดูดวงดูตำราเนี่ยการจะเคลื่อนย้ายปีเป็นปีใหม่ของไทยคือต้องเมษาไปแล้วนะคะ พ้นเมษาไปแล้วนับเป็นปีใหม่ไป ถ้าหลังจากเมษานี่ยังอยู่ในปีเก่าอยู่ มิฉะนั้นจริงๆแล้วต่อให้เขาบอกว่าคุณเกิดเดือน3นะปีกุล แต่จริงๆถ้ามาดูดวงนะคะ คุณนะคะ ในคนที่เกิดเดือน3เนี่ยยังอยู่ในปีจออยู่หลายเดือนเลยนะคะอ่ะอย่างเช่นของนางเองนะคะ นางเกิดปีกุลนะคะ แกล้งเกิดปีกุลแต่เดือนนะคะ เดือน3นะคะ เดือน3เดือนมีนา มิฉะนั้นนางก็เลยอยู่ในปีจออยู่นะคะ เพราะว่าอ่ะกว่าจะมาถึงเมษาก็อยู่หลายเดือนอยู่นะ ตั้งแต่1 มกรา 2 กุมภา 3 มีนา เห็นไหม3 มีนา ช่วงเนี่ย1 มกรา 2 กุมภา 3 มีนานะคะ เราก็ยังอยู่ในปีจออยู่ พอมาเมษาค่ะ เมษาพ้นเมษาไปนางถึงจะมาปีกุลนะคะ มิฉะนั้นนะคะ ก็เมษาพฤษภา 6 มิถุนา 7 กรกฎาคม 8 สิงหา 9 กันยา 10 ตุลา 11 พฤศจิกา 12 ธันวา จนไปเดือน 1 มกรา 2 กุมภา 3 มีนา จนพ้นนะคะ 3 มีนาแล้วก็มา 4 เมษานี่นะคะจนถึง เมษาเนี่ยคะจนถึงเมษาเนี่ย นางถึงจะพ้น ปีเกิดปีกุลนะคะ นางจะอยู่ในปีกุลจนไปเข้าปีชวดนะคะ เข้าไปคาบเกี่ยวปีชวดอยู่ 1 2 3 3 เดือนเต็มๆนะคะเดือนที่4นะคะนางก็เลยเกิดนะคะ คาบเกี่ยวทั้ง ปีชวด และปีจอนั่นเองค่ะนะคะทั้งปีชวดและปีจอ มิฉะนั้นก็ต้องนะคะ ก็ต้องดูกันอย่างนี้นะคะว่าสมมุติว่าแฟนคุณเกิดปีชวด แล้วคุณนะคะเกิดปีกุลคุณเป็นเนื้อคู่กันไหม ปีชวดกับปีกุลนะคะ มันก็ นั่งหัวตัวเดียวกันเพราะผู้ชายนับจากหัวก็ชวดปีกุลนับจากหางมาก็ตกชวดก็เป็นเนื้อคู่กัน แต่แฟนของนางนะคะบังเอิญแฟนของนางเกิดเดือนพฤษภา 4 เมษา 5 พฤษภามันเลยกลายเป็นตกปีชวดเต็มๆเลยเขาก็เลยอยู่ในปีชวดเต็มๆเลยนะคะเพราะว่า พฤษภานะคะพฤษภาเนี่ย นะคะ4 เมษา 5 พฤษภาเนี่ยพฤษภานะคะ พฤษภา 4 เมษา 5 พฤษภา 6 มิถุนา 7 กรกฎาคม 8 สิงหา 9 กันยา 10 ตุลา 11 พฤศจิกา 12 ธันวา 1 มกรา 2 กุมภา 3 มีนา 4 เมษา 5 พฤษภามิฉะนั้น สามีของนางก็เลยเป็นคนปีชวดอย่างเดียวเต็มๆเลยนะคะก็เลยไม่ได้ไปส่วนนางนะคะนางก็อยู่ในปีกุลนี้ละค่ะอยู่ในปีกุล ไปเรื่อยๆนะคะจนไปถึง ปีใหม่เป็นปีชวดแล้วแต่ปีชวดคำว่าปีใหม่ของปีชวดเนี้ยแต่ถ้าเป็นปีไทยมันยังเป็นปีกุลอยู่นะคะกว่ามันจะเปลี่ยนถ่าย ไปเป็น ปี ชวดนะคะมันต้องพ้นเมษาไปแล้วมันถึงจะเปลี่ยนถ่ายไปเป็นปีชวดเต็มๆมิฉะนั้นนางเองนางก็เลยอยู่ในปีจอกับปีกุลเต็มๆนะคะปีจออยู่ประมาณ 3-4 เดือน 4 เดือนนะคะเนาะนอกจากนั้นก็เป็นปีกุลนะคะเป็นปีกุลนางก็เลยอยู่ในปีกุลกับปีจอ ก็เลยตกนะคะ เงินและทองและตกนาคหัวนาคส่วนสามีนางตกปีชวดอย่างเดียวก็ตกเงินนะคะก็เลยเป็นเนื้อคู่นางเต็มๆเลยนะคะเนาะก็เลยไม่ได้ดูหลายเดือนนะคะ เข้าใจไหมเนี่ย หัดนับให้ถูกนะคะ ถ้าใครนะคะเกิดอยู่ช่วงระหว่างเมษานะคะ พฤษภาให้คุณคิดว่าโอเคคุณเกิดในปีที่แจ้งเกิดนั้นเต็มๆค่ะนะคะในปีนั้นจนไปถึงโน่นนะคะมันก็อยู่ในปีชวดเต็มๆส่วนนะคะ พอนะคะ พอไปนับนะคะใหม่สมมติว่าคุณนะคะผู้หญิงเกิดนะคะปีมะโรงผู้ชายเกิดปีกุลเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันค่ะแต่ว่าถ้าผู้ชายเกิดปีกุลผู้หญิงเกิดปีมะโรงเนี่ยตกกวดนะคะตกกวด ก็ เป็นตัวเลขที่มักทะเลาะเบาะแว้งกันมักระหองระแหงเหนื่อยนะคะเหนื่อยสู้เหนื่อยนะคะเพราะตกกวดมันก็เหนื่อยหน่อยแล้วมักมีเรื่องทะเลาะกัน แต่กลับกันถ้าผู้หญิงเกิดปีกุล ผู้ชายเกิดปีมะโรงนะคะตกเงินค่ะ ตกเงินผู้หญิงก็เงินนะคะจะอยู่กันแล้วไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันจะมีความสุขแล้วจะร่ำรวยเห็นไหมเป็นเนื้อคู่กันนั่งนาคตัวเดียวกันทั้งหมดแหละแต่เพียงมันจะเปลี่ยนถ่ายนะคะเปลี่ยนถ่ายการนั่งที่นั่งนั่นเอง แต่ก็เป็นนาคตัวเดียวกันนะถ้าผู้ชายปีกุลเห็นไหม นาคตัวสีเนี่ยสีตัวนี้ตัวแรกเนี่ยนะคะแล้วสีเขียว ถ้าผู้ชายปีกุลนะ ถ้าผู้ชายปีกุลเห็นไหมนาคตัวสีเขียวนี้ แล้วถ้าผู้หญิงปีมะโรงนะคะชวดฉลูขาลเถาะมะโรงเห็นไหมก็เป็นคู่กันเห็นไหมนาคตัวสีเขียวน้ำเงินเหมือนกันจุดสีเขียวเหมือนกันแต่มาตกทรายเห็นไหมผู้ชายปีกุลเนี่ย ก็เลยนะคะอยู่กันแล้วไม่ร่ำรวยแต่พอผู้หญิงปีกุลกับกันผู้หญิงปีกุลเห็นไหมตกเงิน ผู้ชายปีมะโรงนะชวดฉลูขาลเถาะมะโรงเห็นไหมตกเงิน จะร่ำรวยนี่แหละค่ะการพลิกผันนะคะแล้วก็ที่สำคัญ คำนวณเดือนนะคะว่า ปีของคุณน่ะมันอยู่ในช่วงท้ายปีอ่ะถ้าคุณเกิดต้นต้นปีให้คุณนับย้อนไปเป็นปีเก่าค่ะนะคะ กว่ามาจะพ้นเป็นปีใหม่ที่คุณเกิดเนี่ยมันต้องนับจากเมษาขึ้นมาแล้วนะคะเมษาพฤษภามาแล้วถึงจะเป็นปีใหม่ ให้คุณนับย้อนไปปีเก่านะคะเนาะ แค่นี้แหละนะคะก็บางคนมาเกิดปลายปีเลยปลายปีของ ปีชวดนะคะปลายปีของปีชวดมาเกิดปีกุลแหละแต่เกิดเดือน12อ่ะเกิดเดือน12ปีกุลมิฉะนั้นคุณอยู่ในปีกุลแค่เดือนเดียวให้คุณไปนับชีวิตสมพงษ์คู่คุณอยู่ใน ปีชวดนะคะกุลนะคะกุลแล้วมันก็จะวนมาใหม่ชวดเห็นไหม จอกุลนะคะจอกุลแล้วก็มาชวดมิฉะนั้นถ้าคุณเกิดปีกุลเดือน12ให้คุณตัดเลยปีกุลออกให้คุณมานับปีชวดเลยว่าดวงสมพงษ์คุณน่ะให้คุณมาย้ายมานับเป็นปีชวดนะคะแต่เราแกล้งเกิดปีกุลแน่นอนแต่คุณต้องมาดูเดือนนะคะว่าเดือนของคุณน่ะมันอยู่เดือน12แล้วเดือน12ปีกุลมิฉะนั้น พ้นมาเดือน12แล้วมันก็มา1มกราคม2กุมภาพันธ์3มีนากว่าจะมาถึง เมษานะคะชีวิตของคุณน่ะมันอยู่ในปีโน่นนะมันอยู่ในปีชวดโน้นตั้งเยอะนะคะนะคะอยู่ในปีชวดตั้งเยอะพ้นจากปีกุลมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะมิฉะนั้นให้เข้าใจนะว่าคุณเกิดระหว่างท่อน เดือนไปทางหางหรือเดือนมาข้างหน้า หากคุณเกิดจากเมษามาข้างหน้าเนี่ยคุณจะอยู่ใน ปีนะคะปีของคุณปีใหม่ของคุณเนี่ยเต็มๆแล้วแต่ถ้าหลังจากเมษาไปคุณต้องแบ่งไปปีเก่านะคะ สมมุติว่าปีจอแล้วมากุลน่ะมิฉะนั้นคุณจะอยู่ในช่วงเกิดปีจออยู่หลายเดือนนะคะหลายเดือนมิฉะนั้นเวลาดูนาคสมพงษ์คู่ต้องดูทั้งปีจอและปีกุลนะคะว่าแล้วผู้ชายเหมือนกันนับเดือนให้เข้ากันเนาะ คลิปนี้หวังว่าจะเข้าใจนะคะจะไม่งงนะคะบางคนนะคะว่าเอ๊ะทำไมฉันก็กุล ผู้หญิงก็กุลแล้วทำไมฉันยังอยู่เป็นเนื้อคู่กันบางทีคุณอาจจะกุลแต่คุณกุลน่ะกุลปลายปีแล้วผู้ชาย กุลจนปลายปีแล้วพอคุณปลายปีกุลแล้วอ่ะคุณใช้ชีวิตอยู่กุลไม่กี่เดือนนะคะปลายปีอ่ะแล้วมันย้ายมานะคะ ปีชวดแล้วปีใหม่แล้วปีชวดแล้วนะคะถึงคุณจะแกล้งเกิดปีกุลเดือน12ก็จริงแต่นะคะดวงไทยอ่ะคุณอยู่ในปีชวดค่ะ กว่าคุณจะพ้นปีชวดนะคะจนมาถึงเมษานะคะ เมษานะคะคุณถึงจะพ้นปีชวดมิฉะนั้นคุณเท่ากับคุณเกิดในปีชวดแต่คุณแกล้งเกิดปีกุลชายปีชวดกับผู้หญิงปีกุลจึงเป็นเนื้อคู่กันนะคะบางคนบอกว่าไหนบอกว่าผู้ชายปีกุลกับผู้หญิงปีกุลไม่ใช่เนื้อคู่กัน ก็เหมือนที่นางบอก ผู้หญิง ผู้ชายนะคะอาจจะเกิดปลายปีแล้วปลายปีปีกุลแล้ว หรือถ้าหากผู้หญิงนะคะเกิดปลายปีปีกุลแล้วเหมือนกันนะคะ ผู้หญิงคนนั้นก็ ถ้าผู้หญิงเกิดปลายปีปีกุลเนี่ยจะเคลื่อนไหมลองมาดูนะคะว่าจะเคลื่อนไหมถ้าผู้หญิงนะคะ กุลแล้วใช่ไหมผู้หญิงกุล ผู้ชายปีกุลนั่งนาคตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมผู้ชายปีกุลพอผู้หญิงมากุลแล้วผู้หญิงมาชวดเห็นไหม ผู้หญิงก็มาเป็นคู่คุณอีกปลายปีเกิดปลายปีของกุลนะคะ เกิดแค่ปีกุลก็จริงแต่คุณเกิดเดือน11 12อย่างเงี้ยแค่2เดือนนะคะแต่นอกนั้นคุณมาเคลื่อนย้ายมาเป็นปีชวด คุณก็เลยกลายเป็นเนื้อคู่ของผู้หญิงปีกุลแล้วอยู่กันร่ำรวยเพราะว่าตกเงินเหมือนกันอ่ะคลิปนี้หวังว่าจะไม่งงนะคะจะเข้าใจนะคะเนาะ นางก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะนางก็ว่านางอธิบายให้เข้าใจแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจขอให้ทุกคนคิดดีทำดีทำในสิ่งที่ดีนะคะ จะได้มีความสุขสมหวังดังใจปรารถนาสาธุสาธุสาธุค่ะ
หิมะจับก้อนแล้วนะ สนุกจังเลยค่ะ ออกกำลังกายบนหิมะ วันไหนถ้า หิมะตกช่วงเช้านะ นางก็จะวิ่งออกกำลังกาย เล่นหิมะเลยชอบค่ะ สนุกแล้วเราได้ปรับอุณหภูมิตัวเอง ให้ชินกับอากาศที่เย็นนะคะร้อนหนาว เราก็อยู่กับมันได้